สวัสดีครับพวกผมนะฮะโต้ Opto Channel นะฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษอีกแล้วนะฮะก็มีสินค้าตัวใหม่มานะฮะที่ หลายท่านสอบถามมานะครับว่าทางร้านนะฮะมีตัวรถดั้มลายไทยหรือเปล่านี่ครับผมมาแล้วนะฮะสำหรับตัวรถดั้มลายไทยตัวนี้นะครับจริงๆแล้วตัวนี้นะฮะหัวเนี่ยเขาเรียกว่า Isuzu นะฮะ isuzu deca นะฮะอ่าสามหกศูนย์นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับสามหกศูนย์นะฮะตรงรุ่นเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้มีความพิเศษอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับหลายท่านมองว่าอ้าวเป็นโมเดลหรือเปล่าบอกว่าไม่นะครับตัวนี้ก็คืออ่าเป็นตัวรถบังคับวิทยุนะครับโดยตัวนี้นะครับดัดแปลงมาจากตัวรุ่นหนึ่งห้าเจ็ดสาม นี่คือรุ่นหนึ่งห้าเจ็ดสามจะเป็นตัวนี้นะครับทำการดัดแปลงมาเห็นไหมครับหนึ่งห้าเจ็ดสามก็จะเล็กกว่านี่ครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะใหญ่กว่า นะมาเทียบกันนี่เทียบให้ดูแบบนี้เลย เห็นไหมครับ อ่าเพราะว่าอะไรที่มันเล็กกว่านะครับเพราะว่าพอเราทำเป็นกระบะลายไทยนะครับมันก็ อ่าช่วงล่างนะฮะหรือว่าช่วงกระบะเนี่ยมันต้องยืดออกนะครับทำการยืดคัสซีออกนะฮะนี่ดูงานครับค่อนข้างที่จะเนี้ยบนะครับยืดคัสซีออกนะฮะเพื่อที่จะให้ดัมน่ะมันได้สเกลนะครับสเกลตัวนี้เขาเรียกว่าสเกลหนึ่งต่อยี่สิบนะฮะความพิเศษของตัวนี้มีอะไรบ้างนะฮะของคันนี้กระจกนะฮะเป็นกระจกแต่งนาซา นี่นะฮะมีไฟข้างบน นะครับมีป้าย Opto Channel นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนนะฮะอ่าออกงวดนี้แน่ครับแปดหกสี่นะฮะ แล้วก็ดูหัวครับดูงานความเนี้ยบนะครับมีกัน นี่ครับ บางนี่บางโคนนี่ครับมี สาม เค ตัวนี้บอกว่าแต่งเต็มจัดเต็มนะฮะมีไฟยกดั้มได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับวิธีการก็ปกติครับ นะใส่แบตเตอรี่ เข้าไป นี่นะครับบังคับได้ บางคนแบบว่าเป็นโมเดลนะครับถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะมีถ้าเป็นคันเล็กอาจจะเป็นโมเดลหนึ่งต่อยี่สิบสี่บังคับไม่ได้นะครับจอดโชว์อย่างเดียวแต่ว่าตัวนี้บังคับได้จริงเทดินได้จริงเททรายได้จริงนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดู มีระบบไฟด้วยนี่นะฮะระบบไฟ เดี๋ยวลอง test นะครับนี่คือรีโมทคอนโทรลของเขานะครับ อ่ามีระบบเสียง นี่ครับ เห็นไหมเห็นระบบไฟไหมครับ นี่ นะครับไฟหน้า ไฟข้างบนนี่ครับไฟราวนี่ นี่ครับ อ่าปิดเปิดได้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็เวลาเดินหน้านี่ครับเดี๋ยวลองดูลองให้ดู นี่มีไฟด้วยโอ้โหเฟี้ยวอ่ะ นี่ครับไฟถอยหลังเขามีเหมือนกัน นี่นะครับ ไฟถอยหลังไฟเดินหน้า อ่านะครับเวลายกดั้มครับ นี่ ยกดั้มได้นะฝาท้ายก็จะเปิดนะครับลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับ ยกดั้มได้เหมือนจริงนี่เลย โอ้โหเฟี้ยวครับ ดูจากลายนะฮะช่างผมนี่ทำประณีตมากนะครับสำหรับตัวลายเนาะ อ่าดูครับนี่คือแผ่นแผ่นพาร์ทวูดนะฮะก็ทำลายมาประมาณสักสองชั้น นะครับพาร์ทวูดหนาประมาณสองมิลนะฮะสองแผ่นประกบกันนะครับทำลายเป็นลายไทยเรียบร้อย นี่ดูให้ดูแบบชัดๆเลยแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองนะครับบรรทุกทรายให้ดูนะฮะ อ่าตัวนี้ก็ทำทำสีมาเหมือนกันนะครับตัวล้อก็ทำสีเพิ่มเติมนะครับเป็นล้อแบบอ่าออกโครเมียมหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ บังคับได้จริงนะครับแล้วก็ลาเล่นกับตัวแมคโครนะฮะก็สเกลเดียวกัน นี่ฮะนี่แม็กคือแมคโครรุ่นหนึ่งห้าแปดศูนย์ ไหมฮะ ลาเล่นเนี่ยสเกลสเกลเดียวกันเลยนะครับไม่เขินแน่นอนนะสำหรับตัวนี้ครับ ไปจอดคู่กันโอ้โหยังรอนะฮะ นี่นะครับ เพราะเดิมๆของเขาเป็นแบบนี้นี่ นี่เดิมๆดูความหล่อครับต่างกันเยอะเลย นะครับ นี่เนาะอ่า เดี๋ยวจะไปลองบรรทุกทรายให้ดูนะครับอ่าตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมนะฮะก็พวกบันไดตรงนี้เป็นเป็นเหล็กนะครับ น่าจะเป็นลวดลวดสแตนเลส นะครับเป็นเป็นลวดสแตนเลสตรงนี้นะทำขึ้นมา ทำมาสวยมากนะครับสำหรับตัวนี้ นี่มีไฟด้วยนี่มีก็มี ยางปัดน้ำฝนนะครับ ให้ดูแบบชัดๆเลยอ่ะมีไฟอ่ะ สวยมาก อ่ะขนาด อ่ะมาพูดถึงขนาดกันหน่อยนะครับตัวนี้ขนาดความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเซน นี่ฮะวัดแบบหลวมๆหน่อยนะครับก็อ๋อห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบสองเซนโดยประมาณนะครับความสูงของกระบะนะครับสิบ นี่ความสูงของกระบะเดี๋ยวให้ดูครับให้เห็นสิบประมาณสิบเอ็ดเซน นะครับความกว้างของกระบะนะครับอยู่ที่สามสิบหกเซนไอ้ยาวสามสิบหกนะครับกว้างอยู่ที่สิบห้านะครับสูงจากตัวรถนะครับก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนนะครับผ่านการตรวจสภาพแน่นอนนะฮะตัวหัวรถเนี่ย ยี่สิบเซนอ่าหัวรถยี่สิบเซนนะครับเผื่อจะไปต่อทะเบียนนะฮะตรงนี้ครับผ่านแน่นอน สวยจริงๆนี่สามสิบหกเซน ตัวรถยาวห้าสิบเซนอ่ะตีว่าห้าสิบเซนนะครับ สเกลพอดีนะฮะมีการถ่วงน้ำหนักนะฮะถ่วงน้ำหนักตรงช่วงหัวนะครับเพื่อให้รถมันมันมันหนักนะครับจะได้วิ่งได้นะครับจากตัวนี้ครับดูเหมือนจริงมาก นะฮะ โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปลองกันอีกทีหนึ่งนะครับท่านใดสนใจนะสามารถติดต่อร้านโตทอได้เลยนะสามช่องทางหนึ่งโทรสองไลน์สามผ่าน Facebook นะฮะสะดวกช่องทางไหนติดต่อมาได้เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปลองกันอีกทีหนึ่ง